โอ้อันนี้ก็เป็นจั่งซี้วะ มันมายกเบิ่งแล้วเด้นี่ คนมายกเบิ่งครับพี่น้องอันแบบนี้นะ โอ้ โอ้ เปิดตัวเดียว ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับผม ยักษ์ใหญ่แล้วครับวายุอีกรอบนึง จุ่มก็เป็นจั่งซี้โอ้ยบักใหญ่เลยครับ นี่ครับรอบห้องตุ่ม นี่ครับตัวนึงครับผม นี่ครับหลังแรกเขาก็อยู่นี่นะครับ ครับผม โอ้ยคือวะเนาะ โอ้หลุดลูกครับผมเข่าอยู่ครับตัวนึงครับ ครับผมครับสวัสดีช่วงเช้านะครับมื้อนี้บ่าวน้อยพาเราก็สิพามากู้ ตุ้มดักปลาไหลเนาะครับผมมื้อนี้เราก็จะออกมาดึกแน่เด้อครับผม ประมาณตีห้านะครับ ไปครับไปกู้กันเลยนะครับผมว่าเราจะได้บ่เนาะครับผมตอนเช้าครับผม ไปครับ ไปกู้กันเลยครับผม เราก็ออกมาดึกแน่เด้อครับตีห้าครึ่งครับออกมาครับก็จะมากู้กันนะครับ เบ็ดไปใส่นะครับผม ครับหลังแรกเราก็อยู่นี่นะครับ ครับผม โอ้ยคือวะเนาะ โอ้หลุดลูกครับผมเข่าอยู่ครับตัวนึงครับ ครับผม ตัวแรกแหกมันเข้ามาแล้วครับ ไปครับ ครับหลังนึงเขาก็อยู่ใส่เนาะมันเนาะ พี่น้องหาก่อนเด้อครับ ครับหลังนึงเขาก็อยู่นี่นะครับผม โอ้เป็นยังไงเนาะ ครับหลังหนึ่งเขาครับโอ้ หลังนี้บ่เข้าครับ อีกหลังนึงเขาก็อยู่นี่นะครับผม รู้ว่าเป็นยังไงครับ บ่เข้าครับผม ครับอีกคันหนึ่งอีกอันหนึ่งเขาเนาะครับ โอ้ตัวหนึ่งครับผม ครับตัวหนึ่งครับ กับปูน้อยตัวหนึ่งโอ้แต่รุ่นลูกนะครับผมนี่ครับ ไปครับ ครับมาดึกเลยเด้อครับผมจะตีห้าครับใกล้จะหกโมงแล้วเนาะครับ เพราะว่าเราออกมาเช้าตั้งแน่นะครับมื้อนี้ เพราะว่าเราก็สิไปเฮ็ดงานนะครับนี่ครับอีกหลังหนึ่งเขาเนาะครับ ลุ้นกันยาวเลยนะครับผม หลังนี้บ่เข้าครับ โอ้ได้แต่รุ่นลูกว่ะ โอ้ตกใจเบิด ครับผมก็ใส่อยู่นี่อีกสามหลังนะครับ ครับข้างบ่อเพิ่นเนาะครับ ครับหลังหนึ่งเขาเนาะครับผม โอ้ได้ตัวครับสองตัวครับผม แต่รุ่นน้อยครับโอ้ สองตัว ไปครับผม อีกหลังครับ อีกหลังนะครับ หลังนี้บ่เข้าครับผม ครับอีกหลังหนึ่งเท่านั้นครับผม โอ้ย บ่เข้าครับโอ้ตาย ครับอีกหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับ ครับหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะ โอ้อันนี้ก็เป็นจั่งซี้วะ คนมันยกเบิ่งเลยเด้นี่ คนมันยกเบิ่งครับพี่น้องกันแบบนี้นะ โอ้ โอ้ เปิดตัวเดียว ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับผม ยักษ์ใหญ่แล้วครับวายุอีกรอบนึง จุ่มก็เป็นจั่งซี้โอ้ยบักใหญ่เลยครับ นี่ครับรอบตุ่ม นี่ครับตัวนึงครับผม ครับใส่เบิ่งผลงานยามเช้าเนาะครับก็ได้ปลาไหลเนาะครับอันนี้ก็สองนะครับผม อันนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ปลาไหล ห้าตัวนะครับนี่ครับ ถ้าตัวนี้ใหญ่สุดกว่าหมู่ครับใหญ่กว่าหมู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็รุ่นน้อยเบิดครับปล่อยเบิดแล้วเด้อครับผมนี่ครับ ยังมีความหมานอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็สองตัวครับ ปล่อยครับจะปล่อยเบิดเด้อครับผม แต่ตัวนี้เอากลับบ้านนะครับ อันนี้ก็ตัวน้อยนึงครับ ครับกับเงี้ยที่ใส่กับเงี้ยของไก่ต้มนะครับนี่ครับ นี่ครับผมเงี้ยเขาครับ ก็ยังมีความหมายให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับผม ครับตัวนี้ก็ปูตัวนึงนะครับก็ปลาไหลอีกตัวนึงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราจะไปดักปลาไหลทางใดอีกนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนครับ น้ำท่วมครับ ถ้ากับปลาไหลก็ได้อยู่นะครับผมได้ให้พี่น้องได้เบิ่งชมกันอยู่ครับยามเช้าครับ บ้านก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับผมเพราะว่าเฮามาค่ำครับเราจะหาเหยื่อเนาะ ครับตัวแบบนี้ก็สิปล่อยนะครับผม ครับปล่อยนะครับ ตัวน้อยโพดครับบ่เอาครับ ครับปล่อย ครับปล่อยเด้อครับผม นี่ครับ ปล่อยไปแล้วครับ <laughs> ตัวน้อยหลายเราก็บ่เอาครับ แต่ตัวนี้เอากลับบ้านเลยครับผม ครับใหญ่สุดเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เจอกันคลิปต่อไปเนาะครับสวัสดีครับ ครับกำลังไปครับ <laughs> ไปนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ มื้อนี้คลิปนี้เราก็มาดักปลาไหลเนาะครับผม เพราะว่าเราก็มาเดึกแล้วเด้อครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวน้อยพาเลาะเฮ็ดคลิปดีๆออกมาพี่น้องได้รับชมต่อไปเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม สวัสดีครับ